ก็มาผม Book นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Agar.io นะครับ โอเคครับมาเล่นกันเลยโอ้แหลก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 กันสักนิดหนึ่งนะครับโอ้ยแหลกแหลกเว้ยแหลกจริงเลย แหลก เฮ้ยเฮ้ยแหลกว่าเฮ้ยแหลกได้กว่าโอ้โหประเดี๋ยวก็ใหญ่แล้วเว้ย ประเดี๋ยวก็บิ๊กเบิ่มแล้วเว้ย แล้วก็บิ๊กแล้วก็เบิ่มแล้วเว้ยเมื่อกี้ ไม่หายแย่งหมดเลยเดี๋ยวกินมาให้ได้ นี่เล่นง่ายๆครับแค่ จากโทรศัพท์ก็เลื่อนไปมาครับเลื่อนบังคับไปมา ครับใช้นิ้วลากไปลากมาก็จะได้นะครับ แล้วแค่กดก็คืออย่าตาย เลื่อนไปบังคับกินพวกเล็กๆพอใหญ่แล้ว กินอย่าตายก็พอ เอ้าโอ้โหมาตายเปล่า โอ้ย มาตายเปล่าโง่โอ้ยอย่ากินนะครับ เราจะไม่กิน โอ้ตาย ก็จบไปเรียบร้อยนะครับกับ Agar.io วันนี้จบ